ผู้ชายมาจีบทุกคนต้องซื้อของสต็อกที่เจ๊เล้งมีอยู่หมด
<laughs> เคลียร์สต็อกให้ด้วยค่ะ
บางคนเอาแม่มาดูตัว
ค่ะ
อ๋อเหรอ
พอมีคนมาจีบเราก็ยังไม่อยากแต่งงานแต่เพื่อนก็อยากมีผัวพอมีคนมาจีบพี่คะ หนูน่ะเป็นคนไม่ดีหรอกพี่ได้หนูไปพี่แย่แน่เลย หนูนิสัยไม่ดีพี่เอาเพื่อนหนู
เอาเลยยกให้เพื่อนซะ
เพื่อนหนูคนนี้ดีมากเลยถ้าพี่ได้เขาเป็นเมียพี่จะมีความสุขมากเลยอ่ะเขาก็แต่งงานจำให้แต่งงานจริงๆ
อ่า
ขายได้ทุกอย่าง
<laughs> ค่ะ
ขายเพื่อนได้ด้วยเห็นไหม
อีกคู่หนึ่งอ่ะเมียตาย พอเมียตายทุกวันมาบ้านเราเลยบอกอ่ะ เมียตายแล้วมาเอากูเป็นเมียเหรอ <laughs> กูจะพร้อมไหมไม่พร้อมมาทุกวันซื้อของมาให้กินทุกวันอ่ะกินขนมฟรีกินเลยกินอาหารฟรีกินเสร็จ
ค่ะ
พี่ถามจริงๆเหอะ พี่มาเนี่ยพี่อยากได้หนูเป็นเมียใช่ไหม
ถามงี้จริงๆเหรอฮะ
เร่งว่าไงไม่ว่าค่ะไม่เอาค่ะ พี่แต่เพื่อนหนูคนนี้ดีนะ
อีกแล้วให้เพื่อนอีกแล้ว
อ่ะ
เพื่อนก็แต่งงานไป จัดการเสร็จเอ้าแล้วเราก็อยู่คนเดียวเหรอคะ
ไม่มีผัวตอนนั้นโอ้โหเหนื่อยเลย ตอนไม่มีผัวเนี่ยเหนื่อยละก็เพื่อนหายหมดเลยก็เราไปคุยกับเด็ก
เพื่อนมีผัวเพื่อนหายนะฮะสัจธรรม
ไปดูกับ
แล้วเราทำไงอะคะ
เอางานก็หงอยอะสิมีอยู่วันหนึ่งไปเที่ยวชิงฉาบทัวร์เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปไม่เคยก็บังเอิญมีคนหนึ่งรู้จักกันผู้หญิงคนนี้เขาก็มาสนิทกันก็ชวนไปเที่ยวบ้านเขาบ้านเขาขายกระดาษไหว้เจ้าก็ไปไอ้อดีตสามีนี่มันก็เป็นพี่ชายคนนี้
อ๋อพี่ชายเพื่อน
มันก็ปิ๊งตามเรามา
ค่ะ
ตามมาตื้อที่บ้านตอนนั้นเพื่อนยังไม่แต่งงาน
กะว่าจะให้เพื่อนอีกไหมคะ
หมวยมึงเอาไหม <laughs> ยังมีคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
หมวยบอกกูเอาเขาก็มาชวนไปดูหนังมาเอาสิ แต่ต้องมีเพื่อนห้าคนไปดูหนังนะจัดแจงต้องนั่งคู่กันเลยนั่งสักเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน วันก็เดินไปเข้าห้องน้ำอีหมวยไปนั่งแทนกูกูจะนั่งตรงนี้
อ๋อ
สลับให้สลับ
สลับสลับแต่ผู้ชายก็เขาก็นั่งสักแป๊บเขาก็ไปเข้าห้องน้ำขอสลับเพื่อนให้ไปนั่งนู้นเขามานั่งตรงคู่กับเราอีก
ค่ะ
ก็สลับตามมาอีก
อ่ะ เออตกลงเอากูจริงหรือว่าเนี่ยเรานึกในใจเอากูจริงแต่กูไม่เอานี่หว่าสรุปเขาก็ไม่เอาเพื่อนก็มาเตือนเราบอกหมวยเขาไม่เอามึงแล้วอ่ะเอาไงวะ มึงก็เอาเองสิบอก กูยังไม่อยากมีผัวเลย เอาไปเถอะเล้งเชื่อกู
ค่ะ
ก็เลยคบคบกันดูจริงๆอ่ะก็มาเริ่มดูเขาอ่ะจบจุฬานี่โอ้ดีเลยกูชอบผู้ชายมีความรู้
อืม
เออเล็บมือก็สะอาดเออมันก็ไม่สูบบุหรี่มันก็ไม่กินเหล้า
นั่นคือสเปคของเจเล้งเหรอคะที่เล็บมือเล็บเท้าต้องสะอาด
เออ ผู้ชายมาชอบนี่มองเล็บมือก่อนเออเล็บมือแม่งสกปรกนี่เอาได้ไงอ่ะ
อ๋อ
ตัวมันยังสกปรกเลยแล้วอยู่ไงกัน
อืม
อยู่ไม่ได้
ค่ะ
ปากเหม็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเอ
อืมค่ะค่ะค่ะ
อ มีสเปค
<laughs>
เอาก็คนเลือกและนี่เลือกสิ่งที่เป็นพื้นฐานนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้เลือกที่วัตถุด้วยนะ
อืม
ไม่สนใจมีเงินไม่มีเงินหาเงินเองได้หาเงินเก่ง
ค่ะ
ตังเยอะ มี
นิสัยแล้วคะเจ๊
เออไม่ได้ดู
ไปดูเล็บก่อน
มัวแต่ดูเล็บ
โอ้โห
ลืมดูนิสัย
มันก็ไม่แสดงออกหรอกตอนกันใหม่ๆอ่ะใช่ไหมเอ้ยตอนเป็นแฟนกันไปทำผมรอห้าชั่วโมงมันยังรอเลย
ใช่ใช่
แต่พอกันแล้วไปรอสิรอไม่ได้หรอก
ซึ่งในตอนนั้นเราแต่งงานด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อนไปหมดแล้วอ่ะ
ถึงเวลาจะต้องแต่งแต่งไหมฮะ
ณตอนนั้นคิดแค่ว่าแต่งไปเหอะ
มีผัวแล้วกันจะได้เหมือนคนอื่น
จริงเหรอมันเป็น